สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเรียนรู้เรื่องการปูเตียงนะคะ ซึ่งวันนี้ครูก็จะมาสาธิตการปูเตียงแบบดูเว่นะคะ ซึ่งการปูเตียงก็จะมี2แบบด้วยกันนะคะ ก็คือแบบที่1ก็คือแบบผ้าปู3ผืนนะคะ แล้วก็แบบที่2ก็คือแบบดูเว่นะคะ แต่วันนี้เราก็มาดูแบบดูเว่ก่อนนะคะ แล้วก็วัสดุที่เราจะต้องใช้ในการปูเตียงนะคะ ก็จะมี1นะคะ ก็จะมีผ้าปูเตียงนะคะ 2 เป็นปลอกดูเว่นะคะ 3 ก็จะเป็นปลอกหมอนนะคะ 4 อันนี้ก็คือเป็นหมอนนะคะ หมอนมีปลอกหมอน แล้วก็อันนี้ก็คือดูเว่นะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นวัสดุที่เราจะต้องใช้นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดู ขั้นตอนการปูเตียงนะคะ ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็ต้องเช็คผ้ารองที่นอนนะคะ ว่าเรียบร้อยดีหรือเปล่านะคะ เราก็จัดให้เข้ามุมกับฟูกนะคะ ฟูก แล้วก็ยางรัดทุกมุมนะคะ ต้องรัดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ลืมบอกก็คือดึงฟูกออกมาจากหัวเตียงนิดนึงนะคะ เพื่อเราจะได้ปูได้สะดวกนะคะ โอเค ต่อด้วย ทีนี้เราปูผ้าผืนที่1นะคะ ผ้าผืนที่1อันนี้เวลายืนนะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครถนัดตรงไหน ยืนปลายเตียงหรือว่ายืนข้างเตียงก็แล้วแต่ถนัดนะคะ นี่ครูยืนปลายเตียงนะคะ ผืนที่1ปูคว่ำตะเข็บนะคะ แล้วก็โยนผ้าไปนะคะ แล้วก็ดูตะเข็บว่า ให้คว่ำตะเข็บนะคะ สะบัดผ้านะคะ แล้วก็ให้สันทบอยู่กึ่งกลางเตียงนะคะ สันทบรอยพับของผ้านะคะ อยู่กึ่งกลางเตียง เพราะว่าผ้าสองข้างจะได้ห้อยเท่ากันนะคะ ก็ ให้เลยหัวเตียงมาหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ ทำข้างบนให้เรียบร้อย ต่อไปก็ สอดหัวเตียงนะคะ สอดหัวเตียงแล้วก็ ผ้านะคะ ยกหัวเตียงขึ้นมานิดนึงนะเอามือลูบเข้าไป แล้วก็ทำมุมนะคะทำมุม ที่หัวเตียงนะคะ 45 หรือว่า 90 ก็ได้นะคะ แล้วแต่ถ้าหากว่า 45 ก็หมดเลยทั้ง 4 มุมนะ 90 ก็หมดเลยทั้ง 4 มุมนะทำมุมยกผ้าขึ้นมานะคะ แล้วก็ลูบตรงนี้ให้เรียบ แล้วก็สอดเข้าไป แล้วก็ลงมานะคะ ดึงให้ตึง แล้วก็สอดเข้าไปนะคะ สอดประมาณปลายเตียงนะคะ ก็มาที่หัวเตียงทีหนึ่งอีกข้างหนึ่งนะคะ ทำเหมือนกันนะคะสองข้าง ดึงมาให้ตึงแล้วก็สอด แล้วก็ดัน ฟูกไปให้ติดกับหัวเตียงนะคะ ใช้หน้าขาดันนะคะ ก็ปลายเตียงแล้วก็ ทำเหมือนกับหัวเตียงนะคะสอดเข้าไป สี่มุมนะคะให้เหมือนกัน ดึงดูความเรียบร้อยอีก นิดนึงนะคะให้ผ้าปูตึงนะ อันนี้ก็เสร็จผืนที่หนึ่งนะคะ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเมื่อกี้เราปูผ้าผืนที่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ต่อไปก็เป็น